เอานะเจ้าค่ะ
ครับบริวารของปู่
บริวารของปู่
แปดศอก
แปดศอก
และบริวาร
และบริวาร
อยู่ใกล้เคียงขอให้มารับเอา
อยู่ใกล้เคียงทั่วทุกสารทิศมารับเอานะเจ้าค่ะ มาเนอะมารับมาอยู่มาดื่มให้อิ่มน้ำสำราญเนอะ
มามามา งวดนี้ขอให้ปังปังๆช่วยกันนู่นกองสลาก
งวดนี้ก็ขอให้ปังปังสองตัวสามตัวตรงสาธุ สาธุสาธุได้แล้วพ่อ
ได้เลยครับ
ได้แล้วค่ะ เลขเดียวกันกับพ่อเลย
ได้เลยนะครับได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
โภคทรัพย์
สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทการคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ
หากแม้ว่าท่านใดเกิดวันเสาร์ วันเสาร์เป็นปีแห่งนาคานะครับเป็นปีของมะโรง
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะ แอดเดินทางมานะคะบ้านแม่ครูลัดดานะคะ
มะเสง มะเมียมะแมบางครั้งโหราศาสตร์
มา ตามแนวทางแม่ครูลัดดาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ
นะครับ บางครั้งโหราศาสตร์แต่ละครูบาอาจารย์
เข้าสามตัวตรงๆเลยนะคะสำหรับแม่ครูลัดดาเนาะค่ะ
ไม่เหมือนกัน ปู่เทพ
เพิ่นกัด
ขอบอกเป็นแนวทางให้กับ FC ผู้ที่อยู่ทางบ้าน
ให้แนวทางลูกศิษย์ลูกหานะคะ
หรือพี่น้องที่อยู่ตรงนี้
995 นะคะแล้วเพิ่นก็บอกว่าต้อง
สี่มอไม่เป็นสองรองใครนะครับเป็นดวงที่มีโชค
กลับหัวลงน้ำนะคะ เป็น 665 เนาะค่ะ ก็ได้ทั้ง 3 ตัวนะคะ แล้วก็2 ตัว
เป็นดวงที่มีทรัพย์ เป็นดวงที่มั่งคั่ง
65 แล้วก็ 59 นะคะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ติดตามนะคะแม่ครูลัดดาเนาะค่ะ
แน่นอนครับ
แนวทางของแม่ครูลัดดางวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะแม่ครูลัดดาเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางต้อง
สำหรับเลิก งามยามดี คิดดี
รอเบิงรอติดตามไปน้กันนะคะท่านผู้ชม
พูดดี ทำดี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพาลีสติตะริปยะโพนชตุสวหะ สินเดนทรังนามามิหัง ริมุมารังวรหริภูมะเทวะมาตาปุตตังปะโอรสังเทวานุกัมปิโตโปโสสัทธาภัทรานิ ตัสสะนุภาเวนะ วันทามหัง รัตนารัตยังบุญญเขตังอายุวัตโก ทานวัตโกสิริวัตโก สัพพทุกขาอุปัตถวาสาอ่ามาอยู่มากินมาอยากน้ำหลวงน้ำหลานเด้อตาเด้อ ต่อไปแปดเก้าโมงก็สิเป็นพิธีบวงสรวงหน้าค่าข้างยิ่งใหญ่ปูกินแล้วก็อยู่บอนอยู่ที่ดูแลปกปักรักษาลูกหลานแล้วก็พี่น้อง FC ผู้ที่เพิ่นโอนเงินโอนทองโอนค้ำมาให้คุณแม่ลัดดา ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภในงวดวันที่หนึ่งแม่นบ่
สิบหก
สิบหกตุลาเนาะ
ครับ
ครับขอให้ดวงวิญญาณปู่แปดศอกนะครับ มามาอยู่มากินวันนี้คุณแม่ลัดดาพร้อมพี่น้องพร้อม FC มีข้าวต้มข้าวหวานมีบายศรีนะครับ มีผลไม้เก่าอย่าง มีป้าปิ้งป้าทอด มีหมากมีผู้นะครับ
ส่วนแม่ธรณีผ้าหวานสี่ร้อยผ้า
ครับ ฉะนั้นกะ อัญเชิญดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ มารวมอนุโมทนาบุญน้ำกัน งานสิเปิดประมาณแปดเก้าโมงฉะนั้นก็เลยเบิกพุ่มก่อนให้เทพารักษ์ผู้บ้านก็ดีผู้บ้านก็ดี
ขอขวด
มาอยู่มากินน้ำกันเด้อ
ต้อยต้อยต้อย
นะครับ
ต้อยต้อยขอขวดอยู่ข้างเสานั่นน่ะ
อะสาธุสาธุ
อยู่ข้างเสานั่นข้างเสาน่ะ
เอานะเจ้าค่ะ
ครับบริวารของปู่
บริวารของปู่
แปดศอก
แปดศอก
และบริวาร
และบริวาร
อยู่ใกล้เคียงขอให้มารับเอา
อยู่ใกล้เคียงทั่วทุกสารทิศมารับเอานะเจ้าค่ะ
ที่นู่นมีคนตกน้ำไหม
มีค่ะ
เรียกมา คือเขารออยู่
โอ้ เด็กน้อยที่ตกน้ำเนาะไม่ทราบชื่อก็มาเนอะมารับมาอยู่มาดื่มให้อิ่มน้ำสำราญเนอะแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ เรียก มามามา
ก็ขอให้มีแต่ความสุข
แล้วก็งวดนี้ขอให้ปังปังๆช่วยกันนู่นกองสลาก
งวดนี้ก็ขอให้ปังปังสองตัวสามตัวตรงสาธุ สาธุ สาธุ ได้แล้วพ่อ
อะได้เลยครับ
แม่ครูสวัสดีค่ะ
คือวันนั้นใช่ไหม
อะไม่คุณสวัสดีครับผมอะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ได้แล้วได้แล้วคืออะไร
ได้แล้วค่ะ
อืม
เลขเดียวกันกับพ่อเลย
มาได้เลยทั้งหมดเลยไป
โอ้ ได้แล้ววสันค่ะ
ปู่เข้ามาเห็นพ่อนั่งเคียงกับรอก่อนค่ะ
เดี๋ยวรอรอนะคะ เสร็จพิธีนะคะ
รอก่อน ที่ปู่พูดน่ะ เห็นพ่อนั้นนั่งเคียงกับหนู
ลง
เดี๋ยวค่อยว่า ให้เสร็จพิธีก่อน
ลงลงหนึ่งสองสาม
กลับเป็นหกหกห้านะคะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าให้กลับหัวค่ะ
กราบสวัสดีเจริญสุขไปยังนะครับ
ก็เลยเข้าตรงทางล่างทางบนนะคะ
บรรดา FC
ค่ะ
นะครับ
ทั้งสามตัวสองตัวใช่ไหมคะงวดที่
ของคุณแม่รัตดาที่เคารพรักทุก
ใช่ค่ะ
ผ่านมา
ท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีอะไรนะกระซิบเข้าหูเหรอ
กราบนะครับ นมัสการพระเดชพระคุณท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้าหูเข้าบอกบอกตัวไหนนะครับผม
กราบสวัสดีนะครับผู้นำชุมชนหมู่บ้าน
ไหนงวดนี้เหรอคะ
อังวดที่แล้วได้เก้า
ที่เคารพ
งวดที่แล้วเก้า
เก้า
รักทุกท่านนะครับ
เก้าห้าแล้วแม่คู่บอกบอกให้กระโดกเป็นหกหกห้าค่ะ
สิ่งที่
กับช่องลูก
อืม
เราได้ยินในวันนี้
นิวพารวย
ครับ
นะครับ บ้าน
แล้ววันนี้ก็มีการทำพิธีแก้บนใช่ไหมครับ
คุณแม่รัตดาหงสมศรี
ใช่ค่ะบวงสรวงค่ะ
บวงสรวงแก้บน
บางครั้งพี่น้องชาวบ้าน
ใช่ บอกว่าให้หวยเข้าสองตัวสามตัวลูกนาคีจะลำถวายพ่อ
แสะสอ นะครับ ไม่รู้ว่าเขากางเต็นท์
ก็เลยเข้าจริง ๆทั้งสองตัวสามตัวก็เลย
ทำอะไรกัน ทุกคนเดินทางมาจาก
ครับ
เป็นคำที่พูดออกจากปากเนาะค่ะก็เลยทำตาม
ไหน นี่เป็นงานอะไร นะครับ
ที่ได้พูดไว้
ฉะนั้นสิบนิ้วของปู่เทพนะครับ
เป็นสัจจะ ไว้กับ พ่อค่ะ
พร้อม บรรดา FC ของคุณแม่รัตดาหงสมศรี
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นว่าได้แล้วได้
นะครับ
มีได้แล้วใช่ไหม
กราบประทานขออภัย
ได้แล้วค่ะ
มีมาบอกแล้ว
ทางคณะผู้นำ
ใช่ค่ะ
พอพอกระซิบได้ไหม
ชุมชน ผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบตนะครับ
หรือว่ายังไง
และผู้ทรง
หรือว่า
เราให้จุดธูปอะไรด้วยแล้วก็ปล่อยไปพร้อมกันเลยได้ไหมคะ
คุณวุฒิ ทรงคุณทั้งหลายด้วยครับ
หรือจะให้ปล่อย
วันนี้นะครับเป็น
หรือยังไงคะ
อ๋อรอก็ได้
งานประจำ
ฮะ
รอ
รอ
พื้น
รอเอา
รอ
บ้าน
ทีเดียวเลยเนาะ
ก็ได้
เป็นความเชื่อ
จะได้เขียนแล้วก็ลงไปพร้อมเลย
ส่วนบุคคลนะครับ
อืม
เกินแน่บ่ได้บ่ค่ะจักโตหนึง
เป็นผู้นำด้านความเชื่อ
เอา
เกินตัวเดียว
ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดนะคะ
ท้องถิ่น วันนี้
ห้าหนึ่งกับ
คุณแม่รัตดาหงสมศรี
ใช่ค่ะกลับด้วยนะคะ
กลับด้วย
ได้
สูงต่ำด้วยนะ
เลิกษ์ดี ยามดี
ค่ะ
เดี๋ยวรอเลขทูบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับผม
จะได้ไหว้
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้แค่
บรรพบุรุษ
อันนี้แค่เกินเกินเฉยๆเนาะ
ไหว้ครูบาอาจารย์
ค่ะเกินเกินแต่ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเนาะคอยดู
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
จ้ะ
องค์ปู่แปดศอก
ว่าพ่อปู่จะมาให้ในแนวแบบไหนเนาะคอยดู
ย่านาคีปู่นาคา
อืม
บางทีลำไปอาจจะเป็นมือ
ที่คุณแม่ลัดดาหงสมศรี
อืม
บางทีอาจจะเป็นจุดธูปเหมือน
ได้เคารพ และนับถือ
ทุกงวดที่ผ่านมานะคะ
มาตั้งนาน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่
เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เห็นไปบอกกล่าว
ดีมีมงคล
อันนี้เป็นอะไรครับผมเป็นพระภูมิเจ้าที่ใช่ไหม
เป็นวันที่ 10
ไหนคะ
ตรง
ตุลาคม
พระภูมิเจ้าที่ปู่แปดศอกจ้ะ
นี้ครับผม อืม
2567 ครับ
เมื่อกี้ว่าไหว้ปู่แปดศอกแล้วก็พระภูมิเจ้าที่
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ เมื่อกี้ ท่านสื่ออะไรมาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เสียง
สื่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนอื่นคนไกลนะครับ
สวดไม่มีใครรู้ภาษานี้คือจะรู้สองคนแม่ครู
นี่คือเสียงจาก ปู่เทพ
ครับ
พอปู่ออกไปแล้วแม่ครูก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะคะ
ลุ่มน้ำ ห้วยทับทันครับ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
วันนี้
ครับผม
ได้มาเป็นเจ้าพิธีบวงสรวง
วันนี้วิธีการเริ่มกี่โมงครับผม
น่าจะเก้าโมงเก้าโมงกว่าละมั้งคะ
ให้กับคุณแม่รัตดา
เก้าโมงเป็นต้นไปเนาะ
ขอบคุณคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะครับ FC
อ่ะเดี๋ยวเรารอติดตาม
ที่เดินทางมาจากต่างแดน
ครับผมเดี๋ยวรอชุดเต็มเนาะ
ขอบคุณพี่
เดี๋ยว
ค่ะ
น้อง
รอนะคะ
นะครับ
คุณป้านาอาที่มาร่วม
แต่วันนี้แม่ครูจะมีรำถวายด้วยใช่ไหม
ให้กำลังใจ
ใช่ค่ะมี
คะ
นะครับ
ลำถวายแม่ครูก็ไม่เคยลำนะคะ
และ
ไม่รู้จะยังไงเนาะค่ะ
ครูบาอาจารย์ทุกท่าน
ค่ะ
เพราะว่าแม่ครูครั้งแรกในชีวิตของแม่ครู
ไม่ว่าจะเป็นปู่ศรี ห้วยทับทัน
ที่แม่ครูได้ลั่นวาจาไว้กับพ่อปู่เนาะ
คุณแม่สถาพรศรีขอรภูมิและ
ว่าให้หวยเข้าสองตัวสามตัว
ปู่ฤาษี
ลูกนาคีจะลำถวายพ่อ
นะครับ ยังไม่รู้ชื่อรือนามนะครับว่าปู่ฤาษีที่ท่าน
ก็เลยนี่แหละเป็นสัจจะวาจาที่แม่ครูได้
นะครับ พร้อมกับคุณแม่
วาจาไว้กับ
ที่เดินทางมา
พ่อปู่ไว้นะคะ
ชื่อเสียงเรียงใด
แม่ครูก็ต้องทำตามนะคะ
เดินทางมาจากจังหวัด
แต่
ค่ะ
ไหน
แม่ครูก็ไม่เคยลำเนาะ
บางครั้ง ในสื่อต่างๆอัมพลชา
ค่ะ
จ้า
แนลหรือว่า
แต่ก็
ช่อง YouTube
รอดูว่า
อาจจะ
ขณะที่แม่ครูรำถวายปู่จะมาสื่อผ่านแม่ครู
สื่อสัมภาษณ์ ไปแล้วแต่ปู่เทพ
แล้วก็ให้
ยังไม่ได้ถาม
ยังไงก็
อะไรหรือ
ไถ่
ไม่รู้
เปล่าเดี๋ยว
เลย
จ้านั่นแหละ
เราต้องรอติดตาม
ยังยุ่ง
จ้า
เนาะ
แต่กับงาน
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
กราบขออภัย
ตรงนี้แม่ครูก็ยังไม่รู้นะ
มาณโอกาสนี้ครับ
จะเป็นเลขทูบหรือจะเป็นแบบมืออะไรใบแบบเนาะ
ก็ต้องรอ
ส่วนพระ
ก็ยังไม่รู้
ติดตาม
อาจารย์
จ้ะ
ค่ะ
นะครับ เดินทางมาจากวัดใด
ครับ อ่ะเดี๋ยวให้แม่ครูเข้าพิธีเนาะ
ปู่เทพก็ยังไม่ได้รู้
ค่ะ
โอเคครับผมครับ
เลย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่
ขอบคุณ
นะครับ
ครับผม
ะ
ค่ะแม่
เดี๋ยวให้
สวัสดี
ครู
แม่ครูเข้าพิธีก่อนนะ
ค่ะทุก
ฮะ
ครับผม
ช่องนะคะ